นะครับ การที่จะตรวจสอบที่ดินนั้นเป็นสีอะไรตรวจสอบที่ไหนครับเขตครับนะครับถ้าเกิดเป็นในกรุงเทพเนี่ยสามารถ search ได้นะครับถ้าจะตรวจสอบเนี่ยก็คือเขตนะครับสามารถไปตรวจสอบได้นะครับ ผังสี เอ่อผังสีเนี่ยดีผมไม่แน่ใจว่า ดี โอ แอล Application ดี โอ แอล น่าจะดูได้นะนะครับน่าจะดูได้เป็นบางพื้นที่นะครับใช้คำว่าเป็นบางพื้นที่นะครับมันก็บอกไม่หมดเหมือนกัน ซึ่งสีเนี่ยมันมียิบย่อยมากๆเลยถ้าลองไป search ใน Google เนี่ยครับเอ่อ search ใน Google เนี่ยผังสีเนี่ยมันจะมีตารางมีลายมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ลายประเภทเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็สร้างแต่ละอย่างได้ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเป็นเรื่องของที่ดินเนี่ยจะต้องรู้เรื่องของผังสีนะครับแต่เวลาที่เรามัวแต่ขายที่ดินเนี่ยมันขายยากนะครับบอกเลยขายที่ดินเนี่ยไม่ทันกินครับอดตายก่อนไปดี นะครับถ้าคนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยขายได้นะ วางเรื่องของงานที่ดินก่อนก็ได้นะครับวางไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกนะครับเดี๋ยวคุณก็ได้ทำนะครับหรือรับมาแล้วก็ ไปลองรับทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยมาดูนะครับแล้วลองมาเทียบกันดูเลยว่าใครเนี่ยมีแนวทรัพย์สินแบบประเภทไหนมีแนวโน้มที่จะขายได้ไวมากกว่ากันนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ทรัพย์สินเพื่ออยู่อาศัยนะครับเพราะว่าทรัพย์สินเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยส่วนใหญ่มีการเปลี่ยนมือเยอะนะครับแล้วก็ซื้อขายได้ง่ายนะครับตรงนี้ นะครับโอเค คำถามต่อไปเลยครับ มานะครับเมื่อกี้สำหรับที่ดินนะครับถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์นะครับก็สามารถถามเพิ่มเติมได้ นะครับตรงนี้ที่ดิน นะครับเป็นคำถามไหนดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เอ่อ เริ่มทำไปแล้วนะครับคำถามที่ทำงานไปแล้วนะครับอยู่ในระหว่าง process ในการทำงานนะครับหรือคนที่ยังไม่ได้เริ่มหรือยังมีเอ่อเขาเรียกว่าความกังวลใจ นะครับความกังวลใจเพราะงานนายหน้าเนี่ยครับมันเป็นอีกหนึ่งสายงานที่รายได้ดีนะครับใช้คำว่ารายได้สูงแล้วกันนะครับต้นทุนต่ำนะครับต่ำจริงไหมต่ำจริงครับแต่คุณจะต้องเข้าใจถึง ระบบมันทั้งหมดนะครับนั่นก็คือกระบวนการรับงานมากระบวนการประเมินราคาทรัพย์สินกระบวนการทำการตลาดแล้วพอเราทำการตลาดไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะเริ่มวิเคราะห์ได้ว่าเอ้ยทรัพย์สินในชิ้นถัดไปเนี่ยครับเราจะทำยังไงเพื่อให้ค่าการตลาดเนี่ยเราประหยัดมากขึ้นนะครับตรงนี้นั่นแหละจึงทำให้ต้นทุนเรายิ่งเรายิ่งโตขึ้นเรายิ่งเก่งขึ้นนะครับค่าการตลาดเราจะยิ่งน้อยลงนั่นแหละครับเขาถึงได้บอกว่า เวลาที่ทำอาชีพนายหน้าเนี่ยครับขายอสังหาเนี่ยมันจึงทำให้รายได้ดีลงทุนน้อยนะครับแต่มันไม่มีใครมาถึงปุ้มแล้วลงทุนน้อยแล้วได้ผลลัพธ์ดีหรอกนะครับเหตุผลเพราะว่ามันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะครับผมชอบคำนี้มากเลยไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดจะถูกสอนมาตลอดนะครับไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะครับเอาไว้ พูดกับตัวเองตอนที่เวลาเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วมีความรู้สึกว่ามันยากนะครับมันยากเพราะมนุษย์เราเนี่ยครับจะบอกว่าไอ้สิ่งนั้นนะมันยากก็ต่อเมื่อเราไม่เคยทำสิ่งนั้นแต่พอทำไปสักพักหนึ่งก็จะบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่มีอะไรนะนั่นนะครับเหตุผลว่าคุณเริ่มชินนะครับแล้วก็เริ่มคุ้นเคยกับสิ่งที่คุณทำมานะครับตรงนี้ อ่ะ ต่อไปเลยครับคำถามนะครับเราอยากให้อยู่ในคำถามอยู่นะครับอยากให้ถามเยอะๆนะครับสำหรับคนที่อยู่ในห้องนะครับ ที่ดินขายค่ะมีลูกค้าให้ความสนใจให้ขายให้แต่ทรัพย์อยู่พิษณุ พิษโลกพิษโลกคือพิษณุโลกใช่ไหมครับแต่เราอยู่กทมนะครับ สัญญาปิดกับลูกค้า อย่างไร ทำสัญญาปิดหมายถึงจะทำสัญญาปิดกับลูกค้าอย่างไรใช่ไหมครับอ่ะ ทีนี้ให้ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ ที่ดินเนี่ยครับอยู่ต่างจังหวัด ใช่ไหมครับตัวเราอยู่กรุงเทพนะครับ ปัญหาแรกเลยก็คือถามตัวเองนะครับเดี๋ยวผมถามพี่แล้วกันนะครับพี่พิมพ์ตอบมาก็ได้หรือพี่จะเปิดไมค์ตอบก็ได้นะครับคำถามคือพี่โอเคในการไปเที่ยวพิษณุโลกพิษณุโลกสักเดือนละครั้งสองครั้งไหมครับ อ่า
โอเค
ใช้คำว่าเดือนละอ่าอย่างน้อยเดือนละครั้งอ่ะโอเคไหมตลอดหนึ่งปี ถามถามถามตอบก่อน นะครับโอเคไหมในการที่จะเดินทางไปเที่ยวพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกสักเอ่อเดือนละครั้ง นะครับ เจ้าของคำถามอยู่ไหม
โอเคค่ะ
อ่ากดแล้ว
โอเคใช่ไหมครับ
อ๋อโอเค thank you โอ้ยยุ้ยสุดยอดมากเดี๋ยวจะหายครบ
โอเคค่ะ
โอเคถ้าโอเคนะครับทำได้เลยนะครับถ้าโอเคเนี่ยทำได้เลยวิธีการทำก็คือหนึ่งเดินทางไปที่ทรัพย์สินนั้นเลยครับ
ห้า
ค่ะ
นะครับเดินทางไปที่ทรัพย์สินนั้นเลยเสร็จแล้ว
เดินทางไปที่ทรัพย์สิน
ใช่เดินทางไปที่ที่ดินนั้นเลยเหตุผลเพราะว่าเราจะขายที่ดินแต่เราไม่เคยเห็นที่ดินไม่ได้นะครับห้ามทำแบบนั้นเวลาเราจะทำงานขายอะไรเราต้องเคยเห็นทรัพย์ชิ้นนั้นทุกครั้งอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
อ๋อ
นะครับเหตุผลเพราะว่าแล้วคุณจะ
อืม
present ได้ไงอ่ะคุณจะบอกได้ไงอ่ะอ่าเขาเรียกว่าขายของแต่ไม่รู้ว่าของหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยครั้งที่หนึ่งนะครับเดินทางไปเลยนะครับ
อืม
ที่ดินนั้น นะครับ ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งเดินทางไปนะครับเตรียมอุปกรณ์ลงโฆษณาไปให้หมดนะครับติดปงติดป้ายครั้งที่สองนั่นคือเดือนถัดไปก็ไปอีกหนึ่งครั้งครับไปติดป้าย
เดินทาง
ครั้งที่สามก็ไปติดป้ายนะครับเหตุผลที่จะต้องไปทุกเดือนเพราะเวลาที่เราอยู่ไกลอะครับคุณไม่รู้หรอกว่าการตลาดออฟไลน์ที่คุณลงอะ การตลาดออฟไลน์ที่คุณลงอะครับมันหมดไปหรือยัง นั่นแหละ ถึงจะต้องไปทุกเดือนนะครับอย่างน้อยเนี่ยเอ่อเดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งผมจึงต้องถามว่าโอเคไหมในการที่จะไปพิษณุโลกเนี่ยครับพิษโลกเนี่ยครับ เดือนละครั้งเนี่ยนะครับอยุธยายังพอเข้าใจนะไปกินสายไหม
เที่ยวด้วย
พิษโลกมันมีอะไรครับ
อ่าใช่ ก็ไปพระพุทธ
พิษโลกมีอะไรมีอะไรเที่ยว
ไปไหว้พระด้วย
นะครับมีอะไรเที่ยวครับพิษโลก
ไปไหว้พระพุทธ
ไปไหว้พระพุทธใช่ไหมไปไหว้พระนะครับอาจจะนะครับอาจจะ
ค่ะ
ทำให้ดวงดีขึ้นและขายได้นะครับซึ่งปกติผมเป็นคนที่ขายของไม่เคยพึ่งดวงนะครับ พึ่งแต่ว่าพึ่งแต่การตลาด นะครับพึ่งแต่การตลาดดังนั้นเนี่ยครับเนี่ยคือเหตุผลที่บอกว่าคุณโอเคไหมเพราะถ้าผมบอกว่าอย่าไปเลยเชื่อผมทำงานในกรุงเทพดีกว่ามันก็จะมีคนประเภทที่ว่าอยากลองอะอะอยากลองอยากลองก็ห้ามไม่ได้อยากลองก็ไปเลยไป แล้วก็เดี๋ยวบอกให้ว่าทำยังไง นะครับแต่อาจจะเสียเวลานะเสียเวลาสักหกเดือนอะโอเคไหม นะครับเพราะว่าทรัพย์สินที่อยู่ไกลเนี่ยคุมค่าการคุมการตลาดยาก
อืม
บอกเลยคุมการตลาดยาก และเวลามีการต่อรองเวลามีการรังวัดมีการเช็คเอกสารนะครับนั่นก็คือต้องเดินทางไปอย่างเดียวนะครับเพราะว่าการที่เราเช็คเอกสารเนี่ยมันจะต้องไปกรมที่ดินของทรัพย์สินที่เขาเขตที่เขาตั้งอยู่นะครับไม่สามารถเช็คข้ามเขตได้มันสามารถเช็คได้แหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่เช็คข้ามเขตกันนะครับ นั่นแหละนะตรงนี้แหละคือเหตุผลนะครับสำหรับคนอื่นด้วยนะครับแล้วมีแพลนที่ว่าจะเอ่อไปรับงานพัทยานะครับไปรับงานเชียงใหม่นะครับอย่างเงี้ยโอเคไหมล่ะไปพัทยาสักเดือนละครั้งไปเอ่อเชียงใหม่เดือนละครั้งนะครับ
อืม
เพราะเราเราครับอ่ะ
แล้ว มีมีอีกอย่างหนึ่งคือจะมีทรัพย์อยู่ที่นครถมแต่เราอะจะเป็นคนนครถมจะมีญาติญาติคอยดูให้แต่นี้ยังไม่ได้ทำสัญญาปิดเขาบอกว่าเออถ้าขายได้ก็จะให้
ครับ
แต่ว่า
อย่าฝาก นะครับเอ่อเวลาเราทำงานเนี่ยครับอย่าฝากลูกให้ใครเลี้ยงเชื่อผม ไม่มีใครทำงานดีเท่าเรา
อ๋อค่ะ
เพราะเราคือคนรู้เขาเรารู้เขาไม่รู้เนี่ย
อืม
เขาไม่ผิดนะเวลาที่เขาทำงานไม่ถูกต้อง กลายเป็นเราอ่ะผิดนั่นก็คือเรารู้ทำไมเราไม่ดูเอง นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะทำอ่ะทำเลยนะครับแล้วเต็มที่กับมันถ้าไม่ทำก็วางไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม
เต็มที่กับมันเพราะว่าเวลาทรัพย์สินเนี่ยถ้าเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องของการทำงาน ในระบบว่าทำไมมันถึงทำงานได้เร็วแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าใจเลยว่าพอพี่ใช้ระบบเนี่ยที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยเข้าไปจับอะ ต่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ไกลก็ขายได้แต่อย่างน้อยเนี่ยต้องไปทรัพย์สินเนี่ยเดือนละครั้งอย่างน้อยต้องเดือนละครั้งต้องไป ไม่มีแบบ
โอ้ย
เรานั่งอยู่ที่บ้านแล้วขายได้ไม่มี
อันนี้ไปบ่อย อันนี้ไปบ่อยอยู่เพราะว่าบ้านบ้านอยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ที่นั่นใช่ไหมครับอ่าถ้าอย่างนั้นอ่ะได้อย่างนั้นอ่ะได้โอเคถ้าจะทำแบบนั้นนะแต่ต้องฟังระบบของผมก่อนนะฟังวิธีการคัดงานของผมก่อน
ค่ะ
และถ้าเข้าเข้าแก๊ปอะรับได้
ค่ะได้
อ่าแต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยไม่ต้องไปรับต่อให้อยู่ใกล้ก็อย่าไปรับ
อืม
นะครับ
เสียเวลาเปล่า
เสียมากๆเลย นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ การที่จะประเมินบ้านได้อย่างถูกต้องเราควรที่จะต้องเรียนรู้อะไรก่อนคะ เราจะต้องเรียนรู้อันนี้นะมันอาจจะพื้นไปนะแต่ผมขออนุญาตพูดแบบนี้ก่อนเลยนั่นก็คือประเภททรัพย์สิน เพราะบางครั้งเนี่ยผมเนี่ยด้วยความที่ว่าเราเนี่ยทำงานมาเอ่อทำงานไปแล้ว บางทีเราลืมไปว่าคนบางคนเนี่ยไม่รู้ดังนั้นเนี่ยผมขอปูแบบพื้นพื้นจริงๆเลยนะครับนั่นก็คือประเภททรัพย์สินประเภททรัพย์สินเสร็จแล้วนะพื้นที่ใช้สอยกับพื้นที่โดยรวมแยกให้ออกก่อนพื้นที่ใช้สอยมันจะเป็นตารางเมตรพื้นที่โดยรวมจะเป็นตารางวานะครับอ่าทีเนี้ยพื้นที่ในบ้านกับพื้นที่โดยรอบนะครับเนี่ยต้องแยกให้ออกนะพอแยกให้ออกเสร็จปุ๊บราคาตลาด สามตัวเนี้ย พอเรารู้สามตัวเนี้ยหรือเข้าใจสามตัวเนี้ยเราจะเปรียบเทียบราคาได้ง่ายเหตุผลเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเปรียบเทียบราคาเนี่ยชอบเอาประเภททรัพย์สินเนี่ยมาเปรียบเทียบที่แตกต่างกัน เอาทาวน์โฮมมาเปรียบเทียบกับบ้านเดี่ยวเอาบ้านเดี่ยวมาเปรียบเทียบกับบ้านเอ่อบ้านแฝดเอาบ้านเดี่ยวมาเปรียบเทียบกับอาคารพาณิชย์เนี่ยคือผิดนะอย่างแรกเลยคือผิดแบบเนี้ย นี่คือต้องเข้าใจประเภทของทรัพย์สินก่อนว่าถ้าจะเปรียบเทียบหรือหาราคานะครับที่ถูกต้องจะต้องใช้ทรัพย์สินเดียวกัน อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือตัวที่เป็นเรื่องของตารางเมตรกับตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยกับพื้นที่โดยรวมต้องเข้าใจก่อนว่ามันคนละอันนะครับจะเอาอะไรเปรียบเทียบกับอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยก็ต้องพื้นที่ใช้สอยพื้นที่โดยรวมก็ต้องพื้นที่โดยรวมนะครับทำมาทั้งสองอย่างเลยได้ก็ยิ่งดีอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองอย่างที่สามนะครับราคาตลาดราคาตลาดคืออะไรราคาตลาดคือราคาที่เขาขายอยู่ณปัจจุบันไม่เอา อนาคตเคยได้ยินไหมโอ้ยเดี๋ยวที่พี่มันก็ขึ้นนะครับเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่เมื่อก่อนเนี่ยพี่เห็นเขาขายในราคาเนี้ยเขายังขายได้เลยนะครับนั่นคือเมื่อก่อนคือราคาอดีตครับ อ่ะส่วนคุณเนี่ยคือราคาปัจจุบันนะครับเพราะคุณไม่ขายอ่ะคุณก็ต้องแข่งกับราคาปัจจุบันไม่ใช่ราคาอดีตนะครับปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยนะครับราคามันอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับดังนั้นเนี่ย เน้นปัจจุบันเป็นว่านะครับนั่นคือราคาตลาดคือราคาปัจจุบันที่เขาขายกันพอเราเข้าใจสามหมวดนี้แล้วนะครับการประเมินบ้านเนี่ยให้ได้อย่างถูกต้องเนี่ยครับจะง่ายขึ้นนะครับจะง่ายมากเลยง่ายแบบง่ายมากนะครับดังนั้นเนี่ยสามตัวนี้นะครับต้องเข้าใจ